มาต่อกันที่ อี พี ที่ ห้า จากความเดิมท้ายคลิป อี พี ที่แล้วสำนักพิมพ์ได้ติดต่อมาขอร่วมงานกับจอมซุนพอจอมซุนเห็นแบบนั้นก็ดีอกดีใจยกใหญ่เธอรีบวิ่งสี่คูณร้อยไปหานางเอกที่ร้านกาแฟกะว่าจะบอกเรื่องนี้กับนางเอกซะหน่อยแต่ถ้าว่าพอไปถึงกลับเห็นสีหน้าของนางเอกดูไม่ค่อยสู้ดีนักเธอเลยลองเอามือไปแตะที่หน้าผากนางเอกเบาๆผลปรากฏว่าเธอกำลังป่วยเป็นโรคสวรรค์สาเหตุมาจากการที่เธอโกหกว่าตัวเองไม่ใช่นางฟ้าจอมซุนทักผู้เป็นแม่ด้วยสีหน้าที่ตกใจว่านี่แม่ฝ่าฝืนกฎสวรรค์เหรอคะแม่รอหนูแป๊บนึงนะหนูจะไปตามคนมาช่วยพอว่าแล้วจอมซุนก็กลายร่างเป็นเจ้าแมวเหมียวบุกเข้าไปหาคิมกึมในห้องแลบและขอให้คิมกึมช่วยพานางเอกไปส่งที่บ้านพอมาถึงคิมกึมก็รีบไปหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้นางเอกหวังจะให้อาการป่วยของเธอทุเลาลงแต่ทว่าเช็ดยังไงไข้ก็ไม่ยอมลงสักทีคิมกึมเลยถามจอมซุนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จอมซุนเล่าให้เขาฟังว่านางเอกเป็นโรคสวรรค์ก่อนหน้านี้เธอปฏิเสธการมีอยู่ของตัวเองไปโกหกผู้อื่นว่าตัวเองไม่ใช่นางฟ้าเธอจึงถูกฝ่ายบัญชาการดินแดนสวรรค์ลงทัณฑ์ทางเดียวที่จะช่วยให้อาการป่วยนางเอกดีขึ้นได้คือต้องใช้ผลของลูกท้อรักษาทว่าไอ้ผลไม้นั่นมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆเลยแต่ถึงอย่างนั้นคิมกึมก็ไม่ยอมแพ้เขาบอกจอมซุนอย่างมุ่งมั่นว่าเขาจะไปหาผลลูกท้อมาให้นางเอกให้ได้พอพูดจบเขาก็ออกไปหาซื้อผลไม้ดังกล่าวในระหว่างนั้นนางเอกที่กำลังนอนจมไข้สวรรค์อยู่เธอก็ฝันเห็นเรื่องราวเก่าๆของตัวเองในอดีตตอนที่เธออยู่บนดินแดนสวรรค์กับเพื่อนๆอีกสองคนนั่นก็คืออีจีเทพแห่งไฟและบาอูแซเทพแห่งสายลมทั้งสามคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่อุปนิสัยของพวกเขานั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงบาอูแซเทพแห่งสายลมนั้นเป็นเทพที่สุขุมและใจกว้างดั่งแผ่นผาต่างจากอีจีเทพแห่งไฟที่มีอุปนิสัยขี้ใจร้อนรังเกียจเดียดฉันพวกมนุษย์จอมโลภเข้าไส้ด้วยความที่อุปนิสัยของเธอเป็นแบบนั้นเธอจึงมักจะถูกเทพแห่งดาวเหนือลงทัณฑ์อยู่บ่อยๆซึ่งพอเพื่อนๆรู้ข่าวว่าเธอถูกลงทัณฑ์พวกเขาก็พากันเอาลูกท้อมาเยี่ยมไข้เธอนางเอกถามเทพแห่งไฟว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นอีกทำไมเธอถึงถูกลงทัณฑ์ได้เทพแห่งไฟเล่าให้เธอฟังว่ามีมนุษย์หน้าเลือดกลุ่มหนึ่งเอารัดเอาเปรียบพวกมนุษย์ที่ต่ำต้อยกว่าเธอยอมไม่ได้เลยลงไปเผาที่ทำกินมนุษย์หน้าเลือดนั่นจนเสียหายหวังจะแก้แค้นให้มนุษย์ผู้ต่ำต้อยที่ถูกกระทำโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการกระทำของเธอนั้นมันได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างซึ่งหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุที่เธอก่อเขาคนนั้นก็คือเจ้าของที่ดินบริเวณใกล้ๆนางเอกบอกว่าคนผู้นั้นโกรธมากที่ที่ดินของเขาได้รับความเสียหายเขาจึงไปขโมยข้าวปลาอาหารของคนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดท่านรู้ไหมว่าการกระทำอันชอบธรรมของท่านมันทำให้เกิดผลเสียจนเรื่องแย่กว่าเดิมเทพแห่งไฟยังคงไม่สลดและตอบกลับนางเอกว่าถ้างั้นข้าก็ควรไปเผาพืชผลที่เจ้าของที่ดินขโมยมาให้หมดนางเอกบอกให้เทพแห่งไฟใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรวู่วามลองเชื่อใจมนุษย์ดูสักครั้งเถอะไม่แน่มนุษย์อาจจะคิดได้และเปลี่ยนผิดเป็นถูกก็เป็นได้พอเทพแห่งไฟได้ยินแบบนั้นก็โมโหโทสะที่นางเอกเลือกเข้าข้างพวกมนุษย์แทนที่จะเป็นเธอเธอจึงเปลี่ยนน้ำชาในมือนางเอกเป็นเปลวไฟแผดเผาผิวหนังนางเอกให้รู้สึกร้อนรุ่มและวันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป เหล่าเทพทั้งสามที่เป็นเพื่อนรักกันยังคงดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันอย่างราบรื่นจนกระทั่งหลายปีต่อมาจู่ๆเทพแห่งไฟกับเทพแห่งสายลมก็ได้หายตัวไปพร้อมกันอย่างปริศนาและตั้งแต่นั้นมานางเอกก็ไม่เห็นพวกเขาที่ดินแดนสวรรค์อีกเลยภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันพอนางเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ตกใจที่เห็นโหลลูกท้อดองวางอยู่ข้างๆเธอถามจอมซุนว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงจอมซุนก็เล่าให้ฟังว่าคิมกึมไปตระเวนหาซื้อมาให้แม่ต้องไม่เชื่อหนูแน่ๆเลยเมื่อคืนคุณลุงวิ่งวุ่นทั้งคืนเลยกว่าจะหามาได้และภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อคืนคิมกึมวิ่งเหงื่อแตกมาหาจอมซุนและบอกว่าเขาหาซื้อผลของลูกท้อไม่ได้เลยทำไงดีจอมซุนบอกว่าใช้แบบน้ำแทนก็ได้ค่ะคิมกึมได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบตรงไปหาซื้อน้ำลูกท้อที่เป็นกล่องมาและค่อยๆป้อนให้นางเอกกินอย่างระมัดระวังจากนั้นเขาก็นั่งเฝ้าดูอาการนางเอกต่ออย่างสุภาพจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมงคิมกึมค่อยๆเอามือไปแตะที่หน้าผากนางเอกอีกครั้งและเมื่อเขาเห็นว่าอาการป่วยเธอดีขึ้นแล้วเขาจึงพูดออกมาด้วยความโล่งใจว่าไม่เป็นอะไรแล้วนะครับคุณนางฟ้าพอพูดจบเขาก็หันไปห่มผ้าให้จอมซุนที่กำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ก่อนจะเดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบๆและภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันจอมซุนอยากบอกนางเอกเรื่องที่สำนักพิมพ์ติดต่อมามากแต่เธอคิดว่านางเอกต้องไม่อนุญาตแน่ๆเธอเลยเปลี่ยนใจเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับดีกว่าทางด้านของศาสตราจารย์จองนับวันเขาจะยิ่งได้เจอเจอกับเรื่องประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆอย่างล่าสุดเขาก็ฝันเห็นน้องพยาธิหน้าคล้ายจุจูมายืนเต้นบีบอยโยโย่ให้เขาดูอย่างจับถึงแม้นี่จะเป็นฝันที่โคตรจะไร้สาระแต่ศาสตราจารย์จองก็ถือว่ายังดีกว่าฝันหาภูตผีเขาเล่าให้น้องพยาธิหน้าจุจูฟังว่าตั้งแต่เขาได้กินกาแฟของนางเอกเขาก็ไม่เคยฝันร้ายอีกเลยศาสตราจารย์จองพูดประโยคนี้ยังไม่ทันจะจบดีใครบางคนก็พูดสวนขึ้นมาว่าจริงเหรอจ๊ะพอศาสตราจารย์จองหันไปดูต้นเสียงก็แทบช็อกเพราะคนคนนั้นคือนางเอกศาสตราจารย์จองถามนางเอกว่ามาที่นี่ได้ยังไงนี้นี่คุณตามผมมาถึงในฝันเลยเหรอเนี่ยนางเอกหยิบแหวนหยกขึ้นมาและบอกว่านี่คือแหวนวิเศษจากดินแดนสวรรค์เธอได้แหวนวงนี้มาตอนช่วงอบรมนางฟ้าหน้าใหม่ถ้าสวมใส่มันเข้าไปที่นิ้วก่อนนอนเธอจะสามารถไปเข้าฝันใครก็ได้ตามที่ต้องการศาสตราจารย์จองแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่นางเอกพูดเลยแต่ก็น่าแปลกตรงที่ว่าเขารู้สึกเหมือนว่าจะรู้จักกับนางเอกมานมนานแล้วนางเอกบอกว่าไม่แปลกหรอกที่เขารู้สึกแบบนั้นเพราะเธอกับเขาถูกโชคชะตาผูกพันเข้าด้วยกันเมื่อนานมาแล้วคุณเคยเป็นทั้งดวงดาวและดวงจันทร์ของฉันคุณเหมือนฝนที่ตกลงมาตอนหน้าแล้งเป็นเหมือนตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืดศาสตราจารย์จองคะเราสองคนเป็นสามีภรรยากันค่ะฉันรักคุณมานานแสนนานแล้วแล้วแล้วทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนี้ศาสตราจารย์จองก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเพลงของแม่คิมกึมเช้านี้แม่คิมกึมลงทุนตื่นตั้งแต่หกโมงเลยเพื่อลุกมาทำกับข้าวกับปลาอร่อยๆให้สองหนุ่มทานศาสตราจารย์จองถามแม่ว่าคิมกึมหายไปไหน ทำไมไม่เห็นเขาออกมาทานข้าวด้วยกันแม่บอกว่าคิมกึมเพิ่งจะกลับเข้าบ้านมาตอนเช้ามืดเห็นบอกว่าไปดูแลเพื่อนที่เป็นไข้มาพอศาสตราจารย์จองได้ยินแบบนั้นก็เกิดความสงสัยว่าเพื่อนคนนั้นของคิมกึมคือใครกันนะเขานั่งคิดเรื่องนี้ไปด้วยนั่งซวยข้าวไปด้วยระหว่างนั้นแม่คิมกึมก็เนียนๆเตาะสาวรุ่นใหญ่ให้เขาทำความรู้จักโดยเธออ้างว่าเธอเห็นศาสตราจารย์จองโสดมานานแล้วเธอกลัวว่าเขาจะขึ้นคานก็เลยไปเฟ้นหาสาวงามรุ่นใหญ่มาให้เขาคนหนึ่งพอศาสตราจารย์จองเห็นหน้าสาวคนดังกล่าวข้าวเข้าที่ซวยเข้าไปเมื่อกี้แทบพุ่งกระฉูดออกมาจนหมดกระเพาะเลย
เจ๊หาแฟนให้ผมหรือหาแม่ให้ผมนี้
หลังจากศาสตราจารย์จองทำธุระส่วนตัวเสร็จเขาก็รีบมุ่งหน้ามาที่มหาวิทยาลัยกะว่าจะมาคุยกับนางเอกเรื่องฝันเมื่อคืนสักหน่อยแต่พอไปถึงที่ร้านเจ๊หัวแดงกลับบอกว่าวันนี้นางเอกลาทางด้านของเหล่าเทพกองแกงตอนนี้ไอ้รถไฟหน้าจิ้งเหลนมันใกล้เข้ามาหาพวกเขาเต็มทีแล้ว
นั่นแหละอีกนิดเดียวคือเตรียมกลับบ้านเก่าได้เลย
ท่ามกลางสถานการณ์ที่น่าสิวหน้าขวานนางฟ้าโอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอพกถั่ววิเศษจากดินแดนสวรรค์มาด้วยนี่หว่าเมื่อรู้แบบนั้นแล้วเธอก็ไม่รอช้ารีบสุ่มเอาเมล็ดถั่วนั่นออกมาใช้งานหนึ่งเม็ดหวังจะพาเพื่อนๆหน้ามึนว้าไปดินแดนสวรรค์แต่โชคร้ายที่เมล็ดถั่วเมล็ดนั่นดันเป็นเมล็ดถั่วที่ใช้ย้อนเวลาเหล่าเทพหน้ามึนทั้งสามก็เลยได้ย้อนเวลากลับมาที่สถานีรถไฟม็อกโพอีกครั้งและมันก็ทำให้พวกเขาได้เจอกับบักโจรที่ขโมยกระเป๋าตังอาจารย์กูไปซึ่งความพีคคือบักโจรปอดแหกคนนั้นดันเป็นอดีตสามีที่ขโมยชุดปีกของนางฟ้าโอไปในชาติก่อนนางฟ้าโอเห็นแบบนั้นจึงไม่รอช้ารีบสับตีนแตกตามผัวเฮงซวยไปหวังจะเอาชุดปีกนางฟ้าของเธอคืนมาตัดภาพมาที่อาจารย์อีเธอแกล้งๆถามศาสตราจารย์จองว่าสรุปแล้วนางเอกเป็นนางฟ้าจริงๆหรือเปล่าศาสตราจารย์จองพูดอย่างเซ็งๆว่าจะถามเพื่อมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์อีทำหน้าตาจริงจังและบอกว่าใช่เรื่องนี้มันซีเรียสเกินกว่าเธอจะปล่อยผ่านไปได้นายไม่อยากรู้หรอว่าทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นออกมาศาสตราจารย์จองนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเล่าเรื่องความฝันเมื่อคืนให้อีกฝ่ายฟังเขาบอกว่าในฝันน่ะเขาไปเจอนางเอกมานางเอกบอกว่าเขากับเธอเคยเป็นสามีภรรยากันพออาจารย์อีโดนประโยคนี้ฟาดเข้าให้เธอก็โมโหตบโต๊ะดังปึงปังตามมาด้วยเสียงบ่นที่ชวนให้หน้าหนวกหูทำเอาอีกฝ่ายนี่ถึงกับงงเลยว่ากูทำอะไรผิดอีก
เออทำไมต้องวินแรงเบอร์นั้นด้วย
วันนี้ผีเข้ามาหรือไงยายบ้าทำไมเธอถึงทำตัวแปลกๆแบบนี้อาจารย์อีแย้งกลับไปว่า
จะคิดอะไรก็แล้วแต่ปุ๊เลย
จากนั้นเธอก็หนีไปออกกำลังกายที่ยิมเพื่อให้ความโกรธที่อยู่ในใจมันทุเลาลงซึ่งระหว่างนั้นเธอก็ไม่ทันได้สังเกตว่าพ่อหนุ่มหน้าตี๋กำลังแอบถ่ายวิดีโอเธออยู่ตัดภาพมาที่เหล่าเทพกองแก๊งนางฟ้าโอสารภาพกับเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วบักโจรปอดแหกที่ขโมยกระเป๋าตังอาจารย์กูไปคืออดีตสามีเฮงซวยที่ขโมยชุดปีกนางฟ้าของเธอไปในชาติก่อนจากนั้นเธอก็วางแผนกับเพื่อนๆเพื่อหาทางเอาชุดปีกนางฟ้าของเธอคืนมา
เจอกรูแน่บักผัวเฮงซวย
ตัดภาพมาที่บ้านศาสตราจารย์จองแม่โม้ให้คิมคึมฟังอย่างภาคภูมิใจว่าเธอแอบเตาะสาวรุ่นใหญ่คนนึงให้กับศาสตราจารย์จองและแม่ก็บอกให้คิมคึมหาฟงหาแฟนกับเขาบ้างเพราะแม่ไม่อยากเห็นเขาอยู่บนคานไปจนแก่ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นใครแต่ถ้าลูกชายของแม่พึงพอใจ แม่คนนี้ก็พร้อมเปิดไฟเขียวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ ตัดภาพมาที่ห้องแลบศาสตราจารย์จองเอาแต่คิดถึงเรื่องความฝันเมื่อคืน จนเห็นภาพหลอนของน้องพยาธิหน้าจุจู่ตัวเดิม มาเต้นด็อกแดกให้เขาเห็นระหว่างทำการทดลอง เมื่อยายแว่นเห็นศาสตราจารย์จองใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอเลยแนะนำให้เขาไปหากินกาแฟสูตรดีดคูณสิบที่ร้านนางเอกดู
รับรองดีดชิบหายวายวอดทั้งคืนเลย
ทันทีที่จบบทสนทนานี้ อาจารย์อีก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแซวศาสตราจารย์จองที่กำลังทำการทดลองว่า
กำลังนั่งส่องหารักแรกอยู่หรอจ๊ะ
อาจารย์อีพูดยังไม่ทันขาดคำ สักพักนางเอกก็เดินผ่านหน้าห้องแลบไป ในสภาพที่ในมือถือของอะไรบางอย่างอยู่ ศาสตราจารย์จองเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบเดินดุ่มๆออกไปหานางเอกอย่างน่าระลื่น เพราะเข้าใจว่านางเอกมาหาตัวเอง แต่ที่ไหนได้ นางเอกมาหาพ่อไมโครเวฟคิมกึมต่างหาก เมื่อไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองคาดหวัง ศาสตราจารย์จองเลยนอยสะบัดเลย ตัดมาทางฝั่งของนางเอก เธอเอาต้นดอกบัวให้คิมกึมเป็นของขวัญ ตอบแทนที่เขาช่วยชีวิตเธอไว้จากโรคสวรรค์เมื่อคราวก่อน ฉันมีพรสวรรค์ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์มากเท่าไหร่นัก ที่พอทำได้ก็คือการทำให้ดอกไม้บาน ดังนั้นฉันก็เลยเลี้ยงดอกบัวนี้เพื่อเอาให้คุณค่ะ ตอนนี้มันยังเป็นดอกตูมอยู่ก็จริง แต่ถ้าคุณรดน้ำและพูดกับมันเพราะๆ อีกไม่นานมันก็จะบานค่ะ และนางเอกก็ส่งยิ้มให้คิมกึมทีหนึ่ง ทางด้านของศาสตราจารย์จอง เขาเอาแต่นั่งเงียบไม่ยอมพูดยอมจา ใครชวนคุยอะไรเขาก็ไม่หือไม่อือด้วย อาจารย์อีเห็นแล้วรู้สึกอารมณ์บดจอย เธอก็เลยขอตัวออกมาข้างนอกก่อน และตอนนั้นเอง เธอก็มาจ้าเอ๋ใส่คิมกึม ที่กำลังยืนพูดคุยกับนางเอกในร่างของสาวสวย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันต้องตาฝาดแน่ๆเลย ทางด้านของคิมกึม เขายิ้มหน้าบานเดินเข้ามาในห้องแลบพอศาสตราจารย์จองเห็นเขามีท่าทีแปลกๆ เลยถามกลับไปว่าเขาเป็นอะไร คิมกึมมองหน้าเขาและพูดอย่างเขินอายว่า ศาสตราจารย์ครับ ผมว่าผมตกหลุมรักคุณนางฟ้าเข้าให้แล้วแหละ และคิมกึมก็นึกย้อนไปในอดีต ตอนที่ลุงเขียดที่หนองน้ำอบรมสั่งสอนเขา ลุงเขียดบอกกับเขาว่า ไม่ว่าน้ำจะเต็มไปด้วยโคลนแค่ไหน แต่ดอกบัวอย่างคิมกึมก็ยังเบ่งบานอย่างสวยงาม ในตอนนั้นคิมกึมยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความหมายพวกนี้ แต่พอเขาโตขึ้น เขาก็ได้มารู้จากนางเอกว่ามันเป็นประโยคฮิวใจ เพราะงั้นทุกๆ ครั้งที่เขาเป็นทุกข์ เขาจะนึกถึงประโยคฮิวใจเหล่านั้นเสมอ เพราะมันจะช่วยปลอบประโลมให้จิตใจเขาดีขึ้น ตัดภาพมาหลังเลิกงาน พอหนุ่มๆกลับมาถึงบ้าน ศาสตราจารย์จองก็ยิงคำถามใส่คิมกึมว่าทำไมนางเอกถึงให้ดอกบัวกับเขา คิมกึมบอกว่าเมื่อวานนางเอกป่วย แล้วเขาไปช่วยดูแลเธอ เธอก็เลยตอบแทนเขาด้วยดอกบัวต้นนี้ พอพูดจบคิมกึมก็เตรียมตัวจะกลับเข้าห้อง แต่ศาสตราจารย์จองก็รั้งเขาไว้อีก ด้วยคำถามที่ว่าทำไมจู่ๆนางเอกถึงป่วย คิมกึมตอบกลับไปว่านางเอกเป็นโรคสวรรค์ สาเหตุมาจากการที่เธอ พูดโกหกว่าตัวเองไม่ใช่นางฟ้า เมื่อศาสตราจารย์จองได้ยินคำตอบก็ชะงักไป ก่อนจะมารู้ตัวทีหลัง ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้นางเอกเป็นแบบนั้น เขาจึงรู้สึกผิดและเป็นห่วงนางเอกขึ้นมา นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย คุณซอนอกนำจะป่วยหนักขนาดไหนกันนะ หลายสัปดาห์ผ่านไป นางเอกและแม่เสือสาวจอมซุนของเรายังคงใช้ชีวิตอยู่ที่โซลต่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคิมกึมขยันมาเยี่ยมทั้งคู่บ่อยขึ้นและทุกครั้งที่เขามาก็ไม่ได้มามือเปล่าด้วยเขามักจะซื้อของฝากน่ารักน่ารักติดไม้ติดมือมาฝากจอมซุนด้วยเสมออย่างวันนี้เขาก็ซื้อหมวกกับผ้าพันคอมาฝากจอมซุนนั่นเลยทำให้จอมซุนรู้สึกชอบเขามากกว่าคนที่คาดว่าเป็นพ่ออย่างศาสตราจารย์จองซะอีกขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะคุณลุงจากนั้นจอมซุนก็พาคิมกึมมานั่งเล่นในบ้านระหว่างนั้นเธอเล่าเรื่องที่สำนักพิมพ์ติดต่อมาให้เขาฟังก่อนจะขอร้องให้เขาช่วยไปพบสำนักพิมพ์ดังกล่าวแทนเธอหน่อยอันที่จริงหนูก็อยากไปเองอยู่นะคะแต่หนูกลัวจะไปกลายร่างให้พวกเขาเห็นถ้าแม่รู้เดี๋ยวแม่ก็มาบ่นหนูอีกคิมกึมบอกว่าเขาเรียนเอกวิทย์ธรรมชาติมาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวรรณกรรมเลยนะจอมซุนบอกว่าไม่เป็นไรเลยเขาแค่ไปเข้าสัมภาษณ์แล้วก็เซ็นสัญญากับสำนักพิมพ์แทนเธอเฉยๆถ้าได้ค่าตอบแทนมาเดี๋ยวหนูจะจ่ายให้คุณลุงครึ่งหนึ่งเลยค่ะและเธอก็ทำหน้าตาบ้องแบ้วอ้อนวอนคิมกึมหวังจะให้คิมกึมใจอ่อนยอมช่วยเธอซึ่งวิธีนี้มันก็ได้ผลจริงๆคิมกึมทนลูกตื้อของจอมซุนไม่ไหวเลยยอมตอบตกลงว่าจะช่วยอย่างง่ายดายเพื่อตอบแทนที่คิมกึมช่วยเหลือเธอจอมซุนเลยลุกไปทำของอร่อยๆมาให้เขากินในระหว่างที่รอจอมซุนคิมกึมก็เดินสำรวจดูภายในบ้านไปด้วยพลางๆและตอนนั้นเองเขาก็ไปเจอกับถุงเครื่องหอมชิ้นหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะแวบแรกที่เขาเห็นถุงเครื่องหอมปริศนานั่นเขารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตามันเอามากๆเหมือนกับว่าเขาเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อนจากนั้นคิมกึมก็ไปจ้าเอใส่ไข่ใบเดิมที่เขาเคยทำร้าวเมื่อตอนไปที่เขากะเยระยงเขานั่งครุ่นคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรวบรวมความกล้าเอื้อมมือไปแตะแตะไข่ใบนั้นอีกครั้งทันทีที่ไข่ใบนั้นถูกคิมกึมสัมผัสมันก็สั่นดิกๆเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างคิมกึมลองเสี่ยงเอามือไปแตะดูอีกครั้งซึ่งครั้งนี้มันทั้งสั่นและร้าวเพิ่มมากขึ้นจนน่าตกใจแถมมันยังตะโกนทักคิมกึมตามหลังอีกด้วยว่านั่นท่านพ่อใช่หรือเปล่าครับผมจอมดนลูกชายอีกคนของพ่อเองทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนี้จอมซุนก็เดินหน้าระลื่นออกมาจากในครัวก่อนจะเหลือบไปเห็นว่าไข่พี่ชายของเธอดิ้นอีกแล้วเมื่อจอมซุนเห็นว่าไข่ของพี่ชายมีปฏิกิริยาเธอจึงรีบวิ่งไปบอกให้นางเอกมาดูเหตุการณ์นี้ที่บ้านนางเอกบอกจอมซุนว่าจอมดนพี่ชายของเธอที่อยู่ในไข่เขากำลังจะออกมาลืมตาดูโลกแล้วจอมซุนมองไปที่ไข่ของพี่ชายอย่างมีความหวังก่อนจะนึกย้อนไปในอดีตสมัยที่เธอยังเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาตอนนั้นเธอถูกแก๊งเจ้าเด็กอ้วนล้อเลียนว่าเป็นเด็กนิ้วด้วนไม่มีพ่อหน้าตาก็ขี้เหร่ไม่มีวันได้แต่งงานหรอกเมื่อจอมดนมาเห็นน้องสาวสุดที่รักโดนรังแกเขาจึงรีบเข้ามาปกป้องเธอด้วยความเป็นห่วงพอจอมซุนนึกถึงเรื่องเก่าๆเหล่านี้ทีไรเธอก็อดที่จะร้องไห้ออกมาไม่ได้ทุกทีตัดภาพมาที่เหล่าเทพกองแก๊งบักหน้าเลี่ยมบอกเพื่อนๆว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นสามีเฮงซวยของนางฟ้าโอเดินตัวปลิวออกมาจากบริษัทจัดหางานพวกเขาเลยตัดสินใจตามไปที่นั่นกะว่าจะไปหาเบาะแสของบักโจรชั่วจากนายหน้าซะหน่อยแต่พอคุยไปคุยมาพวกเขากลับได้งานมาซะงั้น
อ้าวได้งานเฉยเลยกรู
ตัดภาพมาที่อาจารย์อีเธอยังขนลุกขนพองไม่หายเลยเรื่องที่เธอเห็นนางเอกกลายร่างได้แล้วประเด็นคือพอนางเอกกลายร่างเป็นสาวแล้วหน้าตาก็ดันสะสวยซะด้วยนั่นเลยทำให้อาจารย์อีอารมณ์บ่จอยแบบสุดๆที่ศัตรูหัวใจอย่างนางเอกบังอาจหน้าตาดีตีคู่มากับเธอ ตกดึกในคืนนั้น จอมซุนเมาเรื่องนิสัยของคิมกึมให้นางเอกฟัง เธอชมว่าคิมกึมน่ะเป็นคนจิตใจดีนะ เวลามีปัญหาอะไรก็ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอด แต่สิ่งที่ชวนให้น่าหนหวยก็คือ ความทื่อความโก๊ะของเขาเนี่ยแหละ เขาชอบทำตัวรนเวลาเผชิญหน้ากับปัญหา นางเอกพูดสวนขึ้นมาว่า ก็เหมือนพ่อของเธอนั่นแหละ เขาคนนั้นก็เป็นคนทื่อๆเหมือนกัน เพราะแบบนี้สมัยก่อนเขาก็เลยขายฟืนไม่ได้เลย ถ้าตอนนั้นพ่อของลูกคิดเสียหน่อย คงเอาฟืนนั่นไปแลกกับอย่างอื่นได้ แต่เขาก็ไม่ทำและแบกฟืนเหล่านั้นกลับมาที่บ้าน จอมซุนบอกนางเอกว่าเธอจำเรื่องพวกนั้นไม่ได้แล้ว เพราะมันผ่านมานานเกิน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอจำได้ขึ้นใจเลยก็คือ พ่อเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวจน นางเอกรีบพูดตัดบทและดุจอมซุนว่า ถ้าพ่อของเธอมาได้ยินเข้าคงเสียใจมากแน่ๆ ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยมีพรสวรรค์ในการขายฟืน แต่อย่างน้อย เขาก็นำฟืนที่ขายไม่ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการทำให้พื้นบ้านที่อาศัยอยู่มันอุ่นขึ้น แม่อาจจะลืมทุกอย่างไปจนหมดสิ้น แต่ไม่เคยลืมความอบอุ่นที่พ่อของลูกมอบให้เลย และตอนนี้แม่ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอพ่อของลูกอีกครั้งในภพชาติใหม่ เช้าวันต่อมา ศาสตราจารย์จองเอาหนังสือที่ยืมไป มาคืนให้คิมกึมที่ห้องด้วยท่าทีที่ปกติ แต่พอเขาเดินหันหลังออกมาจากห้องคิมกึม จู่ๆเขาก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน ในขณะเดียวกัน ภาพความทรงจำบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวเขาด้วย เป็นภาพของชายคนตัดไม้ ที่กำลังยืนคุยกับนางเอกที่ทำชุดปีกนางฟ้าหาย ชายตัดไม้เบือนหน้าหนีนางเอกด้วยความเขินอาย ก่อนจะมอบเสื้อคลุมของเขาให้นางเอกคลุมคลายหนาว นางเอกรับผ้าคลุมผืนนั้นมาและถามเขาว่า เขาเห็นชุดนางฟ้าของเธอที่วางพับอยู่ตรงนี้ไหม ชายคนตัดไม้ตอบด้วยเสียงที่เคอะเขินว่า กวางที่บอกให้เขามาที่นี่เป็นคนเอาไป พอดีเมื่อกี้ข้าช่วยชีวิตกวางที่กำลังหนีตายตัวหนึ่งไว้ มันเลยนำทางข้ามาที่นี่ นางเอกค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เขาอีกนิด และถามด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าเขาชื่ออะไร ชายคนตัดไม้ตอบกลับไปว่า เขาชื่อบาอูแซ นางเอกที่ได้ฟังก็ตกใจมาก เพราะมันเป็นชื่อเดียวกันกับเทพแห่งสายลม เทพที่หายตัวไปพร้อมกับเทพแห่งไฟเมื่อหลายปีก่อน นางเอกคิดว่าชายผู้นี้ต้องเป็นเทพแห่งสายลมที่มาเกิดใหม่แน่ๆ เธอจึงเข้าไปสวมกอดเขาด้วยความคิดถึง พร้อมกับกล่าวลั่นวาจาว่า ถึงแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง และถึงแม้เราจะลืมเลือนเรื่องต่างๆไป แต่มีบางอย่างที่เราลืมไม่ได้นะ ทันทีที่นางเอกพูดจบ ชายคนตัดไม้ก็อุ้มเธอขึ้นมา และให้สัญญาว่าจะช่วยเธอหาชุดปีกนางฟ้าให้เจอ จากนั้นเขาก็อุ้มนางเอกขึ้นบนหลังอย่างระมัดระวัง และพาเธอกลับบ้านด้วยสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุข โดยที่เขาไม่ทันได้สังเกตว่าตอนนั้น มีกวางตัวหนึ่งกำลังจับตาดูพวกเขาทั้งคู่อยู่ และ อี พี ที่ ห้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาท์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังรับฟังสปอยอย่างมีความสุขนะคะ